จังหวัดมุกดาหาร ฝึกซ้อมแผนบริหารโรงพยาบาลสนามในสภาวะวิกฤตจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารจุงวุฒิเวชบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยโรงพยาบาลมุกดาหาร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และเทศบาลเมืองมุกดาหาร ได้ร่วมฝึกซ้อมแผนบริหารโรงพยาบาลสนามในสภาวะวิกฤตจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารได้อธิบายขั้นตอนและวิธีการในการดำเนินการการบริหารโรงพยาบาลสนามในสภาวะวิกฤตโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้อธิบายถึงขั้นตอนการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในเบื้องต้น โรงพยาบาลสนามแห่งนี้สามารถรับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เตียง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน แต่ในขั้นต้นหากมีผู้ป่วยเกิน สามสิบ คนจากโรงพยาบาลมุกดาหารก็จะเปิดใช้โรงพยาบาลมุกโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ซึ่งในระยะแรกจะเปิดรับผู้ป่วยจำนวน หกสิบ คน